นี้อยู่ที่งานสุขสันต์วันเกิดป๋าต่ายนะคะ จัดที่ใบหยกค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะแม่ เวทีสวยมากค่ะ แม่บอกว่าถ่ายรูปกันกำลังเก็บภาพแม่ค่ะ ดูบรรยากาศที่งานรอบๆนะคะวันนี้มีโต๊ะประมาณสิบห้าโต๊ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้คนสวยก่อนนะคะ บรรยากาศรอบๆงานนะคะ มีประมาณสิบสองโต๊ะ โต๊ะหนึ่งก็นั่งสิบคน
แกแกถ่ายให้แม่แตงนิดนึง
แม่สาวสวนแตงสวยๆมาแล้วค่ะ ทุกคนก็แข็งแรงค่ะ อันนี้ไม่ได้หนีใครมานะ ออกหน้ากล้องได้นะแม่ ฮะ ไม่มีไม่มีโจทย์ที่บ้านนะ ไม่ได้หลอกใครนะว่าไปทำบุญวัดอะไรเงี้ย หรือว่าบอกไปทานข้าวกับเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเกดจะเก็บภาพแม่ๆนะคะ แอบดูหนุ่มๆค่ะ อันนี้เพื่อนๆไลอ้อนค่ะ คนนี้ให้ไลอ้อนขี่คอ
ไม่ไม่เอา
ไลอ้อนเวลาเจอแม่แม่ลุม ไม่รู้จะจัดการแม่แม่ยังไง ขี่คอวิ่งเลยอะหนักไหม ไม่หนักเหรอ ถ้าเกิดเลยนะไลอ้อนน้ำหนักร้อยยี่สิบโลไหวไหมเดี๋ยวถามทำกัน ถ้าถ้าไลอ้อนร้อยยี่สิบโลใช่ไหมคือคอพับแน่เลย ต้องไปเล่นเวทแน่เลยฮะ
หนูว่าหนู หนูว่าหนูหนูน่าจะน็อก
เคยขี่คอไลอ้อนไหม
โอ้โ
เคย
ฮะ
ห
เคยขี่คอไลอ้อนไหมเคยไลอ้อนขี่คอ นี่หนุ่มๆพวกนี้ก็เคยไปจนภัยกับไลอ้อนไงไลอ้อนกลัวอะไรที่สุดในชีวิตรู้ไหม
กลัวอึ้งกลัวอึ่งอ่างครับ
บอกหน่อย กลัวอึ่งอ่าง <laughs> ช่วยชีวิตไลอ้อนที่ห้องน้ำนี่คนนี้เป็นคนช่วยชีวิตไลอ้อนในห้องน้ำไลอ้อนบอกว่าจะออกจากห้องน้ำได้ยังไง
เดี๋ยววันหลังพี่เรียกด้วย
<laughs> วันนั้นไปเที่ยวไหนกัน
วันวันนั้นไปสุพรรณครับ
สุพรรณ
อ๋อไปสุพรรณแล้วไปเที่ยวเขื่อนอะไรนะเขื่อนกระเสียว
สุพรรณ
ใช่
เขื่อนกระเสียวแล้วก็ที่พักนั้นรู้สึกจะกันดารเนาะมีธรรมชาติรอบล้อม ใช่ไหม
ชอบ ชอบชอบ
มีธรรมชาติเยอะมากเลย แล้วที่พักในห้องน้ำก็ดันมีสัตว์มีชีวิตที่ละอันกลัวมีตุ๊กแกไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
โอ้โฮ ไม่มี
ไม่มีคนนี้ก็ไปด้วยเหรอวันนั้นอะ
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปแต่คนนี้ไปเลยอันเอามาเล่าขำมันมากเลยเลยอันมันบอกว่ากบกระโดดได้สูงเท่าไหร่ <laughs> เพื่อเพื่อจะดูว่ากระโดดถึงตัวเองไหม แล้วต่อไปช่วยยังไง
วิ่งครับ
ฮะ
วิ่ง วิ่งไปเคาะประตูห้องน้ำเลยครับ
เดี๋ยวกันอ่าตอนแรกอ่ะรู้ข่าวว่าไลอ้อนเจอสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ยังไง
อันโทรมา
อ๋อและอันโทรมา
โทรมาครับ
ไลอ้อนโทรมาบอกต่อว่า
ต่อช่วยด้วย
ต่อช่วยด้วย แล้วเธอตกใจไหม
ตกใจครับ ผมก็นึกว่าอะไรอะ
ตกใจว่าบอกมันเป็นอะไร แล้วอันบอกว่าอยู่ห้องน้ำเจออึ่งอ่าง <laughs> เราตกใจมากเลยเป็นอึ่งอ่างเรารู้สึกยังไงพอรู้ว่าเป็นอึ่งอ่างเรากลัวด้วยไหม
ไม่ครับ
เราไม่กลัวแล้วแล้วไลอ้อนอยู่ลักษณะไหนในห้องน้ำ
อยู่
วาดภาพไรอันให้ฟังหน่อย
หลบมุม <chuckles>
หลบมุมอยู่ สภาพพระเอกหายไปเลย อยู่บนชักโครกเหรอ
ครับ
ยืนอยู่
ยืนครับ ก กลัวครับ กลัว กลัวมันโดดใส่ครับ
วายตัวอึ่งอ่างกระโดดใส่ยืนอยู่ข้างบนแล้วผลสุดท้ายอึ่งอ่างกระโดดใส่ไหม
ไม่ครับ มันหลบครับ
มันก็กลัวไรอัน
มันก็กลัว มันก็กลัวดูแล้ว
มันก็กลัวไรอัน ไรอันก็กลัวอึ่งอ่างผลสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรกันเลยแต่ไม่ได้ออกจากห้องน้ำ
มา
ออกจากห้องน้ำได้เพราะว่าต่อไปช่วย
ครับ
เออแล้วจะทำยังไงถึงไปช่วยได้เอาไรอันขี่คอมาเปล่า
วันนั้นไม่ได้เข้าไปนี่หว่า
วันนั้นไม่ได้เข้าไป รู้แต่ว่าช่วยเปิดประตูพังประตูไปแล้วเห็นอึ่งอ่างแล้วก็ช่วยกันไรอันออกมาอึ่งอ่างก็รอดปลอดภัยจากไรอันกระโดดเหยียบ <laughs> แต่ไรอันมันเล่าเป็นเรื่องขำมากเลยนะใช่ไหมใครได้ดูไลฟ์นั้นก็ขำเนี่ยคนช่วยชีวิตไรอันแบบนั้นนะไม่งั้นช็อกแล้ว <laughs> ไม่ได้ฟังเพลงแล้วช็อกก่อน <laughs> เพราะกลัวอึ่งอ่างเดี๋ยววันนี้มีของขวัญเป็นอึ่งอ่างทำไง
โอ้โฮ
อึ่งอ่างย่าง
หนัง
คนอีสานเขากินกันนะ
ต้มอึ่ง
อ่าภูเก็ตเด็กๆอ่ะเคยกินอึ่งอ่างย่างนะเขาขายที่ตลาด แล้วมันมีไข่ด้วยยิ่งอร่อย
อื้อฮือต้มอึ่ง
กินเคยกินไหม
ต้มอึ่งอะ
อึ่งอ่ะอึ่งจริงใครใครเป็นคนอีสานอ่ะจะรู้ว่าอึ่งอ่างกินได้ <laughs> มาป้า
เดี๋ยวมา
มาป้าบอกไม่กินตัวเอง
บ้านหนูเยอะแยะ
เออจริงๆคนอีสานกินเอาแม่แต่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าป้าบอกเล่าเล่าเราฟังไม่ได้ อันนี้ก็อีกตัวอันนี้ลุงจงใช่ไหมคะสวัสดีค่ะลุงจงก็เป็น เอฟ ซี ไรอันตัวยงแล้วก็ติดตามไรอันที่ไปประกวดร้องเพลงเนี่ยไม่ใช่ว่าพ่ออยากไปแข่งหรอกเพราะเมียบังคับ
ครับผมครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เมียเป็น เอฟ ซี ไรอัน
น้องน้องไรอัลเป็นคนแบบมีน้ำใจครับน่ารักครับครับผม
น่ารักมากมีน้ำใจมาก ลุงจงเจอเขาครั้งแรกในรายการไม่หมดนี่
ใช่ครับก็ไปอยู่ในห้อง
แล้วก็ได้สัมผัสเขาอยู่ในห้องเจอ
อ่า อยู่ในห้องด้วยกันก็คุย
คุยกัน
คนอื่นเขาไม่กล้าทัก มีผมคนเดียวกล้าทักน้องไรอัล <laughs>
กล้าทักไรอันตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นศิลปินนะเขายังประกวดอยู่
ใช่ใช่ครับ ผมก็ทักเขา ขอถ่ายรูปเขา บอกไปส่งให้แฟนแฟน <chuckles>
อ่า กะ กะว่าจะชนะเขาไหมไม่หรอกแค่อยากไปฟังเขาด้วย
อืม <chuckles> ไม่ ไม่ ไม่คิดว่าจะชนะเลย เพราะว่าเขาร้องดีมากครับร้องดีมาก <chuckles>
เออ เขาร้องดีมาก ที่ได้ไปรายการนี้เพราะว่าแฟนอยากให้ไปหาไรอันไม่ได้อยากชนะเลย
ใช่ครับใช่ครับ ไม่อยากชนะเลย
แล้วก็ไม่อยากแข่งด้วยอยากไปนั่งดูนานๆ
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> เพราะแอบดูรายการนี้ช่วงที่ลุงจงแข่งอยู่
อือฮึ ครับผม
อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากลาดพร้าวครับ
มาจากลาดพร้าวอยู่ซอยอะไรอะ
ซอย เจ็ดสิบเอ็ด แถวนั้นน่ะ
อ๋อก็อยู่ไม่ไกลภูเก็ตเนาะ
ครับผม <chuckles>
ภูเก็ตอยู่ร้อยสามสี่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อใกล้ๆกัน
อ่าเจ็ดเอ็ดก็ไม่ไกลกัน
ครับผม <chuckles>
แล้วก็ยังทำงานอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมเหรอคะ
ครับ ครับผม ครับ
อยู่กับภรรยาเหมือนเดิมวันนี้ภรรยามาด้วย
ครับผม มาด้วยครับ
ลุงจงก็น่ารักปกติอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดเลยครับ
อ๋ออยู่เลย
ครับผม
อ๋อมีคนเลยเยอะอยู่นะ เอฟ ซี ไรอันอ่ะ
<chuckles>
อ่าลุงจงก็เป็น เอฟ ซี ไรอันเพราะว่าชอบในนิสัยและเสียงเขา
ใช่ครับ
คนที่เป็น เอฟ ซี ไรอันคนแรกเลยไม่ใช่ลุงจงคือภรรยา
ใช่ครับ <chuckles>
เออน่ารักมากเลยวันนี้ภรรยาไปไหนแล้ว
ภรรยาอยู่ข้างล่างครับยังไม่ขึ้นมา
อ๋อไปไปดูมุมถ่ายรูปกันแน่เลย
เข้าห้องน้ำ ครับผม
ขอบคุณลุงจงมากคุณเกศอาคลิป
ครับผม ขอบคุณครับ อา
เมียลุงจง เอฟ ซี ไรอัน
จ้ะ
แอบถ่ายคุณแม่หน่อย
อาจ้ะ
คุณแม่บอกชอบไรอันมากเลยให้แฟนไปประกวด
อ๋อ <laughs>
เออ ว่าวันนั้นได้ดูช่อง
อ๋อ
เวิร์กพอยต์แม่หมดนี่เนาะแล้วก็เห็นอัดคลิปให้ไรอันบอกว่าไม่อยากให้ลุงชนะหรอก <laughs> เป็นไปได้เลยเนาะคน
ใช่ <laughs> ใช่ ๆๆโอ๊ย โอ๊ย
คนส่งแฟนไปประกวดแล้วไม่อยากให้แฟนชนะ
โอ๊ย ก็ อุ๊ย ย ย ยังไงเขา เขาก็ไม่ชนะอยู่แล้ว เพราะ เพราะว่าไรอัลผ่านไปเป็น เป็น เป็นร้อย ๆ คนเนาะ
อ๋อเป็นร้อยคนแล้วลุงจงไปไปตอนนั้นไรอันสมัยเท่าไหร่
ใช่ ร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วที่ดู
ร้อยเจ็ดสิบสามแล้วแค่ไปแข่งขำๆเนาะเราจะได้ใกล้ชิดแล้วก็เจอตัวจริงไรอันกี่ครั้งละ
ใช่ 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 โอ้ โอ๊ย เจอ เจอเลย หลายครั้งแล้ว เจอตั้งแต่วันเกิดไรอัล แล้วก็วันเกิดแม่วันวันวัน
อ๋อแล้วก็มาตลอด
วันเกิดพ่อใช่
อ๋อ
ทีนี้ถ้ามาแบบใกล้ ๆ บ้านก็คือจะ ก็คือจะไปตลอด
จะไปตลอดเนาะไรอันก็เห็นลุงจงปั๊บจำได้เลย
ใช่ ใช่ โอ๊ย แล้ว
อ่าน้องก็จำได้
เก่ง ใช่
ก็จำคนเก่ง
ใช่
นี่คุณคุณมาอะไรนะ เอฟ ซี ตัวยงแฟนลุงจง
<chuckles> ใช่ <chuckles> ใช่
เพราะว่าเห็นคลิปเขาพูดกับไรอันในไมค์หมดนี่
อืมใช่
บอกบอกว่าไม่ได้เชียร์ลุงจงเลยเชียร์ไรอัน
ใช่ก็ ก็ ก็เอ่อ
ขำดี
ก็ ก็คือชอบ ชอบเนาะ ก็ก็ชอบ
ชอบ
ก็เราเรา
จริงๆแล้วชอบปุ๊บตอนไหน
อุ๊ยชอบ
ดูเขาร้อยร้อยกว่าสมัยเนี่ย
อืม โอ๊ย ดูตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ออกมาครั้งแรกเลย
อ่าแล้วก็ยุลุงจงไปไปประกวด
ก็ ก็ดู ดูไปประมาณได้ ร้อย ร้อย กว่า ก็คือ เอ่อ มี มี มีเพจเด้งไง
อ๋อ
มีเพจเด้งมาบอกว่า เออ ถ้า ถ้าใครสน สนใจอยากอยาก
สนใจ
อยากจะไปประกวดก็มา เออ ก็ก็เลยลองดูกับลุง
อ่า ลุงเขาก็เสียงดีอยู่
ใช่ก็
อ่าก็ส่งไปเลยแล้วไปบอกความจริงเขาเลยที่มาไม่ได้อยากชนะหรอก
ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> น่ารัก
เออ
ความรักเลยอันเนาะ
<laughs> ใช่ <chuckles>
วันนั้นเห็นเลยแบบใสๆซื่อๆของเราเนาะ
เออใช่
เรารักเราก็บอกอ่ะที่จริงเราก็อยากให้แฟนเราชนะแหละแต่ใจจริงเราอยากให้แฟน
ใช่ <laughs> ใช่
รู้ยังไงก็ไม่ชนะ
อา ใช่ อุ๊ยอุ๊ย
เพราะ
ย ย ยังไงก็ตกรอบอยู่แล้วแหละ
เพราะว่า เพราะว่าเสียงเขาเนี่ยปิ๊งมาก
ใช่
แล้วก็พอดูแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เขาบริจาคคนอื่นอะรู้สึกยังไงกับกับไรอัน
อืม โอ้ ด ดีใจ ภูมิใจ ประ ประทับใจ โอ๊ย ม ไม่เคยคิดว่า คือจะมาเจอน้องแล้วแบบว่าเขา
เขาดีอย่างงี้วันนั้นก็ให้ลุงจงไปเท่าไหร่
ใจดีเนาะ ก็ อุ๊ย ข เขาให้ลุงจงจับเองเลย
เออแล้วก็ให้ลุงจงใช้หนี้หมดเลยเออจริงด้วยลุงจง
ได้ ใช่ปบ ใช่
เป็นไง
ปบ ปบ
ภูเก็ตนึกได้แล้ววันนั้นน่ะ
ปบ
ไรอันน่ะบอกให้ลุงจับเองแล้วใช้หนี้หมดเลย
ใช่ครับ <chuckles>
แล้วเป็นไงยกภูเขาออกจากอกเลยไหม
ภูเขาออกจากอกเลย
ปลดหนี้ได้เลย
เออโอกี่หมื่นอ่ะวันนั้นอ่ะ
สามหมื่น
สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่นหนึ่งพันให้ลุงหมดเลยแต่เวลาตัวเองจับนะเป็นไงไรอันน่ะ
ครับ <chuckles>
ติดลบก็มี แสดงว่าลุงก็ดวงดีด้วย
ใช่
อ๋อวันนั้นเนี่ยน้ำตาไหลด้วยเนาะ
ก็
เทปที่ประทับใจนะที่โอเกตดูเทปลุงจงแล้วก็เทปนัด
ครับ
ที่เลอันให้อ่ะให้แบบขนลุกอ่ะ
ใช่ใช่ จริง
บางคนก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีเยอะ
ครับ
แล้วมันก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ด้วย
ใช่ครับ
บางทีติดลบนะ
ใช่
บางทีติดลบได้ร้อยกว่าบาทก็มีแต่ว่าทำไมให้ก่อนอย่างเงี้ยเออคนก็สงสัยแต่ละอันบอกว่าได้ไปต่อเลยให้ก่อนโอ้ความคิดของเขาเนาะปลื้มปลื้มเลยรักเขาเลย
ก็ ผม ครับเขา ใช่
มากเลย
เลย
เขามีน้ำใจอะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเห็นเขาให้คนอื่นเราก็รักแล้วนะ
ใช่
ยิ่งมาเจอกับตัวเองเนาะ
ใช่
วันนั้นตื้นตันมากเลยใช่ไหม
ตื้นตัน ผมร้องไห้ เลย <chuckles>
คุณร้องไห้เลยเข้าใจเลยความรู้สึกลึกๆเนาะ
ครับ ครับ
เรายังนึกถึงเหตุการณ์วันนั้นเลยที่เราดูอ่ะ
เออเพราะว่า
ใช่
ที่เราดูเทปอ่ะ
ก็ ก็ตอนตอนที่ลงไปอัดรายรายการกลับมาเอกกลับกลับมาประมาณสี่ทุ่มลุงลุงเขามาบอกว่าไลอ้อนให้จับโอ้ยคืนนั้นนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลยเออแบบ
ใช่คือแบบมันใช่คือมัน
แล้วนี่เราเนาะทั้งชีวิต
ใช่
ครับผม
อย่างเราอ่ะตอนนั้นลุงขับมอไซค์ใช่ไหมเที่ยวละห้าบาทสิบบาทกว่า
ครับ
ใช่
จะได้เป็นพันนะลุงเนาะพอมาได้สามสี่หมื่นตุ้มโอ้โล่งเลย
ครับผม <chuckles> โล่ง
โล่งแล้วไม่คิดว่าน้องจะใจดีขนาดนี้
แล้ว ใช่ ไม่คิดว่าน้องเขาจะให้เราไง
ให้เราหมดด้วยเออ
ครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับเขา <chuckles>
ใช่คือเราเราเห็นไรอันให้คนอื่นมาเรื่อยๆเรายังคิดว่าเฮ้ยใจดี
ครับ ครับ
ได้แค่สัมผัสได้แค่มองแต่พอเจอกับตัวปั๊บโอ้โหแบบ
ครับ <chuckles>
โอ้ยตอนนี้ยังยังซึ้งไม่หายเลยว่าไหม
ยังซึ้งไม่หายเลยครับก็
ยังซึ้งไม่หายเลย
แล้วแล้วเสร็จแล้วตอนตอนที่ไปเจอไลอ้อนไอ้ครั้งแรกที่เดอะเดอะมอลล์ก็ไม่คิดว่าไลอ้อนจะจำได้
เออจำได้เห็นลุงจงตะโกนเรียกเออที่ชัยโยโอเคจำได้เอาลุงจงมาด้วย
เออ ใช่ ใช่โอ้แล้ว โอ้ แม่แม่แล้วเขาทำแบบโอ้ยแบบมันเกิน
ทำแบบสนิทกันเลย
ใช่เขาทำแบบเกินที่เราคิดไว้ไง
อ่าแบบว่าเนาะ
ใช่แต่ใช่แต่แต่เรานี่โอ้ยคิดว่าคืออยากจะไปดูคอนเสิร์ตเขาสักครั้งหนึ่ง
เราเราแค่แอบไปดูเพราะว่าเรา
ใช่เออจะแค่ไปดู
เรารู้จักไลอันตั้งแต่ไม่หมดนี่พอเห็นเขามาตรงนี้เราก็อยากตาม
ใช่
ใช่
แต่วันนั้นน่ะไลอันบอกบอกที่เวทีเลยเห็นลุงจง
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่พอพอขึ้นเวทีมันไลอ้อนทำให้แม่แม่หลายคนหลายหลายคนได้รู้จักโอ้ยดีใจประทับใจทุกคนโอ้ยใช่
ดีใจประทับใจเนาะไลอันนี่เป็นตัวตนเนื้อแท้เขาแบบนี้เลยเนื้อแท้แบบนี้เลยพอมีข่าวอะไรที่ทำให้ไลอันเสียใจนะเราเสียใจด้วยไหม
ใช่ โอ้ยเสียเสียโอ้ยเสียเสียเสียใจเสียใจ
เนาะ พอเห็นไลอันมีดราม่ามีอะไรไม่ค่อยดี
ใช่ ใช่
แม่ก็น้ำตาจะไหลเอ้ยเกิดอะไรคนดีอย่างนี้ไม่น่ามีอะไรกระทบ
แต่ว่าคนในทุกวันนี้ก็มันอย่างงี้แหละ
โซเชียลเนาะหลายอย่าง
มีทั้งคนรัก คนอิจฉา มีหลายอย่าง
อยากให้อวยพรไลอันให้ก้าวผ่านถ้าเกิดเจออุปสรรคอะไรที่
ก็ขออวยพรให้ไรอัล สิ่งชั่วร้ายที่ผ่าน ๆ มาให้ก้าวผ่านไปให้หมดเลยครับ อย่าให้มีอะไรมาก้ำกราย ให้น้องไรอัลดัง ๆ ดัง ๆ ขึ้นไปอีกครับผม
แต่ขึ้นไปอะไรมากระทบก็ให้กระแทกกระท้อนออกไปเลยเนาะ
เออให้กระแทกกลับไปหาคนที่เขา
เนาะ เนาะ ทองก็คือทองเนาะ
ครับผม
ถือเจออะไรที่มันไม่ดีไม่ดีก็ให้ก้าวผ่านไปได้
ใช่ครับ
เนาะคือทุกอย่างบางทีเราได้ยินเสียงข่าวอย่างนั้นข่าวอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้ไรอันไม่สบายใจเราจะไม่ต่อถ้า
ใช่
ครับ
เกิดมีใครโพสต์หรือใครคอมเมนต์เนี่ย เราจะไม่ต่อนะ เราจะ
ใช่
อ่านผ่านไปเลย ถ้าไปต่อมันยิ่งยาว
ผ่านไปเลย ใช่ ถ้าเราไม่อ่านเขาไม่รู้ คนอื่นไม่รู้หรอก
ไม่รู้ ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องไปคอมเมนต์ ไม่ต้องไปอะไร คืออ่านให้ผ่านไปเลย ยิ่งยิ่งต่อนะยิ่งเยอะ
ใช่ครับ
ยิ่งต่อยิ่งเยอะบางทีเราไม่รู้ก็ทำให้อยากรู้ให้มันเกิดอะไรขึ้น
นะไม่ คิดว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของเราแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
<chuckles>
อันนี้ด้วยความรักนะลุงจงเขารักไรอันมากๆ ถ้าไรอันเกิดปัญหาอะไรลุงจงก็น้ำตาจะไหลด้วยแหละ
ครับผม
ใช่
เพราะว่าเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยรักไรอันที่สุด
ใช่รักรัก love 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 love
รักมากรักมา
รักมาก
ก อันนี้
รักตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ไม่เลิกรักเลย
<laughs> จะจะยังยังยัง
วันวันนี้ไรอันรู้เปล่าลุงจงมาเนี่ยยังไม่รู้
คิด
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมองเห็นแวบๆเวลาเอาของขวัญไปให้เนาะ
ครับ
ใช่
แต่เขาจำเก่งนะ
ครับ
ใช่
ขนาดปิดแมสนะ
อา
วันที่ไปชัยโยเนาะ
เออใช่
ปิดแมสแล้วก็ยังก็จะจำบุคลิกลักษณะได้ที่สัมผัสคนจำได้เร็ว
นี่แหละศิลปินศิลปิน
และอันเยี่ยมมาก
ไม่เขา
ตัวจริง
ศิลปินตัวจริง
จำแม่น จำแม่นเสร็จแล้วก็เขาก็ไปจำ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จำชื่อได้แม่นด้วย